ร้อนมากครับ สวัสดีครับวันนี้จะมา สอนวิธีการต่อใช้งานชุดนี้นะครับหนึ่งแสนหกหมื่นบาทใช่ป่ะ
ฮะ
หนึ่งแสนห้าหมื่นปลายๆหนึ่งแสนหกหมื่นบาทนะครับตัวนี้จะส่งที่
เมียวดี
เมราวดีนะครับประเทศพม่านะครับประเทศเมียนมานะครับผมเพราะฉะนั้นชุดนี้เราจะต้องแนะนำวิธีการต่อแบบละเอียดนะครับเนื่องจากลูกค้า อ่าเพิ่งมีเครื่องเสียงชุดนี้เป็นชุดแรกนะครับ เรามาดูเครื่องปรุงก่อนก่อนที่จะสอนวิธีการต่อนะครับ ในชุดจะมีมิกเซอร์ sound best นะครับ เอ็ม จี พี แปด เอ็กซ์ หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ ปลั๊กไฟติด rack นะครับ NS Music หนึ่งตัวนะครับ ไมค์ลอยหนึ่งคู่ อี คิว นะครับ แล้วก็เป็น pre-cross สามทางนะครับ เล่นแยกเลย low เป็นเบสแปดเอ่อหกใบนะครับแล้วก็ mid เอาครับอ่าเล่น horn สองปากแล้วก็ high ก็เป็นกล่องแหลมสองกล่องนะครับแยกอิสระเลยตัวนี้ผมปรับมาให้ประมาณนี้นะครับแล้วก็อยากได้แบบไหนก็แต่งเพิ่มเอาได้นะครับผมแท่นขับแหลมนะครับจะเป็น เอ็น เอส หนึ่งพันสองร้อย นะครับขับแหลมนะครับสองกล่องนะครับข้างละกล่องนะครับเร่งเพียงแค่บ่ายสามพอนะครับแล้วก็ขับกลางนะครับขับ horn อ่ะ horn สองปากนะครับขับ channel ละหนึ่งปากนะครับ เร่งไว้บ่ายสามพอนะครับแอมขับเบสจะใช้เป็น เอ็น เอส สี่พัน ใส่ rack เรียบร้อยนะครับ เนื่องจากเบสอ่ะมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อัดให้สุดเลยครับเบสนะครับเบสอัดให้หมดครับ เพราะว่าถ้าอัดไม่หมดมันจะสู้กลางไม่ได้เพราะว่ากลางเราเป็น horn นะครับ ประมาณนี้เลย จะสังเกตได้ว่ามันมีสัญญาณรบกวนค่อนข้างที่จะเยอะนะเพราะว่ามันเป็น pre-cross เป็นระบบ unbalance นะครับผมปกติผมจะ ขายแต่เป็น processor แต่อันนี้ทางฝั่งเมลาวดีนะครับเขา บอกว่าถ้า processor มีปัญหาไม่มีใครแก้ไขได้ ก็เลยขอเป็นอนาล็อกมือหมุนนะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดู สายข้างหลังว่าต่ออย่างไรนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน พัด มันจะมีรถผ่านตลอดเลยต้องคุยตะโกนแข่งกับเสียงรถนะครับ เมื่อเราเปิด ฝา rack ด้านหลังมานะครับ สายผมจะเตรียมไว้ให้แบบนี้เลยนะครับ เอาสายที่ผมเตรียมมาออกมานะครับ ดูดิว่ามีอะไรบ้างนะครับผม นี่เลยนะครับ เอาสัญญาณก่อน สัญญาณจะเป็นสายแบบนี้นะครับ นี่สัญญาณนะครับ อันนี้เป็นปลั๊กไฟ นะ ปลั๊กไฟหัวเป็นแบบนี้ นะครับ ปลั๊กไฟก็เสียบที่ปลั๊กไฟนะครับผม ก่อนที่จะเสียบทุกครั้งเราต้องมั่นใจว่าเราต่อถูกก่อนนะครับ เราต้องต่อสายสัญญาณให้ถูกก่อน อ่ะตัวหนาๆนี้นะครับ ตัวหนาๆ นะครับ คือ อี คิว นะครับ หรือว่า Equalizer นะครับผม นะครับไปแบบไวๆนะครับ อากาศร้อนนะครับผมสองเส้นที่มาจาก Equalizer ตัวนี้นะครับ สองเมตร นะครับผม ด้านบนจะเป็นด้านซ้ายนะครับ ด้านบนเนี่ยสายบน สายบนนะครับ จะเป็นด้านซ้าย ด้านซ้ายก็คืออะไรครับ สายคือ left นะครับ left ก็คือ L นะครับผม นี่เลยใส่เข้าไปที่ L นะครับ เอาไปใส่ที่อื่นไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ใส่ L ไปเลย อีกเส้นที่เหลือก็คือ R นะครับ ใส่เข้าไป นี่เลยนะครับสองเมตรนะครับผม อะไรอีกนะครับ ข้างบน อี คิว คืออะไร คือไมค์นะครับ ไมค์ลอย ไมค์ลอยนี่คือด้านซ้ายนะครับผม ถ้าอยู่ด้านหน้าจะเป็นด้านซ้าย เอามาเสียบช่องหนึ่งนะครับ เสียบช่องหนึ่ง นะครับ อีกเส้นหนึ่งคือไมค์ลอยด้านขวานะครับ เอามาเสียบช่องสองนะครับ นี่เลย ต่อไป เส้นนี้นะครับ เส้นนี้มาจากอะไร มาจาก low นี่ มาจาก pre-cross ที่เขียนว่า low นะครับ low ก็คือเป็นเสียงต่ำนะครับ เอาไปเข้าแอมป์ขับเบสนะครับ ข้างบนคือ L left left คืออ่า left คือซ้ายนะครับ หนึ่งเส้น ตามมาถึงหัว ด้านซ้ายก็คือข้างนี้นะครับ ข้างซ้าย เข้านี่เลยนะครับ เสียบรูอื่นไม่ได้ เสียบรูนี้ได้อย่างเดียวนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็เป็น right นะครับ ก็เป็นด้านขวานะครับ เสียบนี่เลย ครบนะครับ นะครับ นี่นะครับ แอมเบสนะครับ ส่วนแอมแหลมแอมกลางนะครับ ผมต่อไว้ให้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปรื้อนะครับ แอมแหลมแอมกลางต่อไว้ให้แล้ว ปุ่มด้านหลังมีกี่ปุ่มไม่ต้องกดเข้าไปนะครับผม ปุ่ม boost เพิ่มสัญญาณให้ดังขึ้น หก ดี บี ไม่ต้องกด ปุ่ม parallel กดไปแล้วเสียงจะมารวมกันไม่ต้องกดนะครับ เราเล่นระบบสเตอริโอนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค อีกหนึ่งเส้นคืออะไร อีกหนึ่งเส้น คือปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟของมิกเซอร์เอามาเสียบตรงนี้ ครับ สวิตช์เปิดทิ้งไว้เลยนะครับ โอเค ครบแล้วนะครับ ครบแล้วก็ เสียบปลั๊กให้หมดนะครับ ปลั๊กที่ผมให้ไปอ่ะเป็นปลั๊กแบบมีกาวนะครับห้ามหักออกเด็ดขาดนะครับผมไม่มีหาไม่มีปลั๊กเสียบก็ไปหาซื้อปลั๊กบล็อกแบบนี้นะครับสายข้างในก็ต้องเป็นสายสามเส้นนะครับลงกาวด้วยนะครับหนึ่งเส้นลงกาวหนึ่งเส้นแล้วก็เป็นลายนิวตันนะครับ เดี๋ยวไปห้ามหักออกเด็ดขาดนะปลั๊กสามขา ประมาณนี้ส่วนสายลำโพงนะครับ มาดูน้อง ลำโพงจะเขียนว่า speaker L speaker R นะครับ ก็คือ สายสีแดง สองเส้นต่อไป สายสีแดงสองเส้นนี้ จะต่อไปที่ลำโพงเบสนะครับลำโพงเบสสามตู้ อันนี้ก็ลำโพงเบสสามตู้มาดูกันครับ โหพันกันจะงงไหมเนี่ย เนี่ยครับอันนี้มาจากแอม มาจากแอมนะครับปุ๊บ วุ่นไปหมดแล้ว มาจากแอม หนึ่งข้าง พ่วงไปสามตู้นะครับเห็นปะ พ่วงไปสามตู้นะครับ แล้วก็มาจากแอมอีกหนึ่งข้างเข้าไป เอามาอีกสามตู้นะครับพ่วงสามตู้นี่เลย เพราะฉะนั้นหกตู้ครบแล้วนะครับวิธีการเอา Speakon ออกนะครับมาดู ส่งไปไกลด้วยนะครับเดี๋ยว Speakon ออกไม่ได้เลื่อนบิด ใส่ไม่ต้องเลื่อนนะครับบิดให้ดังแก๊กหมุนไม่ออกแล้วถ้าจะเอาออกก็เลื่อนบิด นี่นะครับใส่เข้าไปไม่ต้องเลื่อนเสียบไปตรงๆแล้วก็บิด นี่นะครับ ประมาณนี้ มีหลายท่านนะครับบอกว่า Speakon ออกไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่ได้เลื่อนนะครับ โอเค ต่อไป horn horn เอส เอ จะเป็น horn สี่ตูดนะครับตัวเนี้ยเปรียบเสมือนมีลำโพงสี่ดอกในปากเดียวนะครับ ต่อจากตรงนี้ นะครับ เลื่อนเสียบไป สายผมให้ไปสามสิบเมตรนะครับ นี่เลย ปึ๊บ ตัวนี้ นะครับปากนี้นะครับปากนี้ไปแอมขับกลาง แอมขับกลางก็จะเป็นตัวตัวล่างนะครับแอมขับกลางตัวล่างใส่เข้าไป นี่ ส่วนปากนี้ ปากนี้ก็ต่อเหมือนกันคือหนึ่งหนึ่งปากหนึ่งเส้นนะครับ ใส่เข้าไป นี่นะครับ โอเคนะครับ
แหลม
ต่อไปแหลม สายแหลมสองเส้นแหลมจะมีอยู่สองกล่องนะครับ สองกล่องกล่องหนึ่งต่อมาหนึ่งเส้นนะครับแหลมเป็นของ P Audio ตองแปดนะครับ P Audio ของแท้นะครับ นะครับสองกล่องขอบเหล็ก สองกล่องก็คือสองเส้นต่อเข้าไปนะครับ เรามาจะดูที่กล่องแหลมเนาะ สองเส้นนี้อ่ะจะต่อมาที่กล่องแหลม นี่เลย นะครับ อันนี้ แอมหนึ่งข้างอันนี้แอมหนึ่งข้างนะครับผม ออกเหมือนกันสไปคอนไปไป ประมาณนี้นะครับ ออกไป ต่อครบแล้วเปิดสวิตช์นะครับ จะต้องมีคนมาจอดหน้าบ้านทุกครั้ง รถขายกับข้าว สายเปิดเพลงให้ไปนะครับนี่ สายเปิดเพลง นี่นะครับเปิดเพลงเครื่องนี้ผมไม่ให้นะครับเอาไปหาที่เสียบเองนะครับ สายเปิดเพลงนะครับ ต่อเข้าสอง channel ในมิกเซอร์นะครับผม นี่เลยนะครับ ควบคุมความดังก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เพราะเราเสียบสองเส้นนี้นะครับ มิกเซอร์อ่า main main mix เนี่ยก็เอาไว้ที่ศูนย์นะครับอันนี้ก็เร่งไปนะครับอันนี้ก็ต้องกดเข้าไปนะครับ แหลมกลางทุ้มสองข้างนี้จะต้องปรับให้เหมือนกันนะครับแหลมกลางทุ้มแหลมกลางทุ้ม aux ไม่ต้องบิดไปนะครับเอฟเฟกไม่ต้องเปิดนะครับ pan ข้างซ้าย pan มาซ้ายข้างขวา pan ไปทางขวานะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เปิดเพลงเลยนะครับ เปิดเพลงเลย นะครับ เปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์ นะครับก็จะติดหมดนะครับ เปิด power amp นะครับแอมขับแหลมแอมขับกลางนะครับอันนี้แอมขับ horn นะครับ เปิด แอมขับเบส เปิดนะครับ ดูเลเวล เห็นไหมขึ้นแล้วนะครับ เรามาเร่ง ทีละข้างดูว่าสามตู้ดังไหม มาแล้วนะครับ ครับ อีกข้างหนึ่ง นะครับ เทสทีละตัวอันนี้กลางฮอนด้านซ้าย ฮอนด้านขวา โอเค ต่อไปแหลมเช็คทีละกล่อง ได้ยินไหม มาแล้วนะครับ อีกข้างนึงเหมือนกัน โอเคถ้าดังแล้วก็ เปิดไป เราปรับแหลมกลางทุ้มที่หน้า หน้ามิกเซอร์นะครับผมปุ่มนี้ไม่ต้องกดเข้าไปนะครับเอาขึ้นมานะครับผมอันนี้ไม่ต้องเร่งนะครับ แหลมกลางทุ้มนะครับ ก็เพิ่มเบสได้นะครับเบาเบสได้เพิ่มกลางลดกลางได้นะครับแหลมเพิ่มได้นะครับเจ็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 บนะชอบแบบไหนก็ปรับเอานะครับ เรามาดู ตรงหน้า อี คิว เนี่ย เรามาดูตรงหน้า อี คิว นะครับ อี คิว เนี่ยผมคัดให้แบบกำลังพอดีพอดีนะครับถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าย่านไหนมันหายไปหรือว่าย่านไหนมันล้นนะก็ค่อยคัดลงหรือว่าบูสต์ขึ้นนะครับลองลองฟังดูนะครับ ลองลองฟังดูนะครับส่วน ปุ่มต่างๆเนี่ย low mid high balance volume volume เร่งไว้ประมาณ เก้าโมงนะครับเก้าโมงนิดๆนะครับเก้าโมงสิบห้านะครับประมาณนี้ อันนี้กลาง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 นะครับ แหลมประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ต้องแต่งอะไรแล้วนะครับผมแต่งไว้ให้แล้วเบสได้แค่นี้นะครับเร่งเยอะฮัมฟังเสียงครับ หันไปหาตู้ อันนี้คือเร่งเยอะนะครับ มันจะดังแบบนี้นะครับมันเป็น unbalance นะครับผมผมหาวิธีแก้หลายครั้งละตัวนี้ผมซื้อมานะครับไม่ได้ประกอบเองนะครับ นี่ แค่นี้เงียบเลย เงียบเลยนะครับประมาณนี้สัญญาณรบกวนค่อนข้างน้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้ลูกค้าเขาอยากได้แบบนี้นะเขาส่งรูปมาว่าอยากได้แบบนี้ก็เราก็จัดให้แบบนี้จริงๆแล้ว ผมจะทำให้เป็นเป็น processor แต่ถ้าเป็น Marani สองหกศูนย์ พี หรือว่าอย่างเงี้ยเวลามีปัญหาทางฝั่งนั้นเขาแก้ไม่ได้ไม่มีช่างมาแก้ให้นะครับ ก็จะ ให้เป็นอนาล็อกไปเลยนะครับก็จะได้ตามมือเลยใช้เป็นอยู่แล้วหลายๆคนก็ใช้เป็นนะครับ ประมาณนี้เลยลองฟังเพลง เปิดลูกทุ่งไม่ได้ลิขสิทธิ์ครับ
หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ ลูกมันคนจน ขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท้นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที อำเภอภาชี อยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็น เบิ่งก็งามตามมหาเจดีย์เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบ ต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอ สวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจน วอนพ่อช่วยดล ให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติด แค่คิดให้ผ่าน ถูกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำ เจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย ฐานะที่ยังล้มป่วย พ่อรวยโปรดช่วย ชี้ทาง
สัมพุทธชิตาจะสัจจานิ เอรัสสะพระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม สาธุ สาธุ
เช็ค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 ทดสอบ มันจะหอนง่ายมากเลยนะครับ เรามาดูวิธีการใช้ไมค์นะครับ เนื่องจากเราอยู่หน้าตู้แล้วมันเป็นฮอนแล้วก็แหลมจรวดนะครับ การใช้ไมค์นะครับ ไมค์หนึ่งนะครับ เปิด อาร์ เอฟ ขึ้น เวลาพูดนะครับ เวลาพูดก็จะมี เอ เอฟ กระพริบนะครับ ทดสอบ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ สวัสดีครับ นะครับ เอ เอฟ กระพริบนะครับ อีกไมค์หนึ่งเหมือนกัน เรามาดูหน้า fader นะครับ หน้า fader ก็จะเป็น อันนี้เราเปิดไมค์หนึ่งนะครับ ก็เป็นแหลมกลางทุ้มของไมค์นะครับ ทดสอบเร่งเยอะไม่ได้ มันคอยที่จะหอนนะครับ เพราะว่าเราอยู่หน้าตู้ แหลมก็เป็นแหลมจรวดนะครับ แล้วก็ mid เราก็เป็นปากหอนนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะหอนง่ายโดย พอสมควรนะครับ ประมาณนี้ใช้ไมค์นะครับ แหลมกลางทุ้มออกไม่ต้องเปิดนะครับ นะครับ แล้วก็บางครั้งมันไม่ดัง เพราะว่าไม่ได้กดปุ่มนี้ลงไปนะครับ ปุ่ม mix เขาจะเขียนว่า เอ็ม ไอ เอ็กซ์ กดลงไปนะครับ กดลงมา กดลงมานะครับ เสียงมันจะวิ่งมาที่ mix ตัวนี้ นะครับ มาที่ตัวนี้ นะครับ อยากเอาเอฟเฟกต์ขึ้นก็กดเอฟเฟกต์นะครับ ตัวนี้เอฟเฟกต์เอาขึ้นไว้ที่ลบยี่สิบนะครับ แล้วกดคำว่า mix ลงไปนะครับ เพิ่มเอฟเฟกต์ที่ สีฟ้านะครับ ทดสอบเช็ค ฟุ้งเลย ฟุ้งเลยเพราะว่าพารามิเตอร์ไม่ได้เอาขึ้น เอาขึ้นไว้ประมาณ ห้าโมง นะครับ ก็จะมีเสียงก้องเพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับลบยี่สิบพอ นะครับ ทดสอบมันก็จะมีเสียงก้องเพิ่มขึ้นมานะครับทำให้เราร้องเพลงได้โดยที่ไม่เหนื่อยนะครับผม ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้ นะครับ ไมค์สองเหมือนกัน เดี๋ยวลองไมค์สอง อันนี้ไมค์สองเปิดสวิตช์ เช็ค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 เอาขึ้นเอาขึ้นแล้วไม่ดังนะครับเอาขึ้นแล้วไม่ดังเพราะอะไรเพราะว่าไม่ได้กดปุ่มนี้นะครับกดลงไป เช็ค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 ทดสอบนี่นะครับ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ ปรับไมค์ก็ปรับแหลมเช็คเช็คหนึ่งสองนะครับปรับกลางทดสอบทดสอบทดสอบนะครับ
ได้ของเครื่องมือได้เนี่ยด้วย
ปรับเบสนะครับก็ปรับเบสขึ้นไปได้นะครับทดสอบ
เอาไว้พวกตะพิน
ครับ
แต่งงานตะพิน
ต่อไปก็เป็นเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์ก็เป็นตัวสีฟ้านี่นะครับเช็คเช็คเช็คทดสอบ นี่นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้นะครับ งงไหมไม่งงนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเก็บเครื่องนะครับ ประมาณนี้แล้วกันท่านไหนสนใจชุดแบบนี้ก็สามารถสั่งได้นะครับผมว่าชุดแบบนี้เหมาะสำหรับออกงานเครื่องไฟเนาะ เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นชุดแบบงานระบบที่เป็นตู้ line array นะครับเป็นเหมาะสำหรับงานเครื่องไฟท่านไหนอยากได้แบบนี้ก็สามารถจัดให้ได้สอบถามเข้ามานะครับอยากได้แบบไหนนะครับ หรือว่าจะเอาแบบนี้แต่ใช้เป็น processor Marani ดี พี เอ สองหกศูนย์ พี ใส่เข้าไปก็ได้นะครับผม โอเค ประมาณนี้สัญญาณรบกวนค่อนข้างเยอะเนาะเพราะมันเป็น unbalance นะครับ แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ เป็นแค่เสียงซ่า แล้วก็เสียงไม่ใช่เสียงช็อตนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ ถ้าไหนสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาทางเบอร์โทรด้านล่างวิดีโอนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวผมจะ แพ็คของแล้วก็เดี๋ยวมีรถมาเอานะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันเขานะครับ เดี๋ยวก็อันนี้ เคลียร์ชิปปิ้งฝั่งนู้นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็ไปส่งที่ ฝั่งแม่สอดนะครับ เข้าเมียวดีนะครับ ให้ รถรับจ้างไปส่งนะครับ ผมประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค ค่าขนส่งค่อนข้างแพงมากนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไปแล้วครับ อัดเพลงสักหนึ่งผลงานเพลง